จังหวัดตราดไม่เพียงแต่โดดเด่นเรื่องเกาะและทะเลสวยเท่านั้น แต่ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญ โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเมืองตราด ที่หากมีเวลาได้สำรวจก็จะทราบว่า ดินแดนสุดปลายตะวันออกของประเทศไทย มีเรื่องราวที่น่าค้นหามากมาย เรามาลองทำความรู้จักเมืองตราดให้ลึกซึ้งกว่าเดิม ผ่าน 7 สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ พิพิธภัณฑ์สถานเมืองตราด อาคารแห่งนี้เคยเป็นศาลากลางจังหวัด สร้างไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากร ในปีพ.ศ. 2547 เกิดเหตุไฟไหม้ กรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะ เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑสถานเมืองตราด มีสถานะเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น นำเสนอเรื่องราวในทุกมิติของจังหวัดตราด ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงความร่วมสมัยของยุคปัจจุบัน ภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการที่มีความผสมผสานในรูปแบบทันสมัย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราด มีเอกลักษณ์ด้านสถาปัตยกรรมที่สร้างในรูปแบบเก๋งจีน ศาลเดิมสร้างไว้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ครั้งเมื่อเป็นพระยาวชิรปราการ และรวบรวมไพร่พลมากู้ชาติที่เมืองตราด สร้างขึ้นตามความเชื่อแบบจีน หวังเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปกป้องคุ้มครองเมืองตราดให้รอดพ้นจากภยันอันตราย ปัจจุบันศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทยและชาวจีน มีผู้เดินทางมาสักการะตามความเชื่อโดยไม่เคยว่างเว้น จวนเรซิดังกำปอด อาคารครึ่งตึกครึ่งไม้สีขาวสะอาดตา สร้างไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยพระปราณีจีนประชา ปลัดฝ่ายจีนเมืองตราด สร้างไว้เพื่อใช้เป็นเรือนหอให้กับบุตรสาว ต่อมาเปลี่ยนสถานะเป็นที่พักของเจ้าเมืองในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามายึดครองเมืองตราด แล้วใช้เป็นที่พำนักของข้าหลวงฝรั่งเศส หลังจากฝรั่งเศสคืนดินแดนตราดให้แก่สยาม เรือนไม้ครึ่งตึกถูกใช้เป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัด อาคารขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากร นับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เตือนใจให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า ครั้งหนึ่งเคยโดนชาติอาณานิคมเข้ามายึดครอง วัดไผ่ล้อม วัดเก่าแก่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นวัดที่มีบทบาทสำคัญต่อการศึกษาของจังหวัดตราด กล่าวได้ว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกของจังหวัดก็ว่าได้ ที่นี่เคยเป็นที่พำนักของบิดาแห่งการศึกษาจังหวัดตราด คือพระวิมลเมธาจารย์ วรญาณคณานุรักษ์ สังฆปาโมกข์ เมื่อครั้งที่ได้คำสั่งให้มีการจัดตั้งโรงเรียนอย่างเป็นทางการครั้งแรก ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นครูผู้สอน ซึ่งถือเป็นครูท่านแรกของจังหวัดตราด ภายในมีสวนพุทธธรรมสำหรับให้ประชาชนได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม และมีเจดีย์พิพิธภัณฑ์3ท่านเจ้าคุณ ที่เคารพบูชาของคนในจังหวัดตราด ชุมชนรักคลองบางพระ หนึ่งในชุมชนน่าเที่ยวของจังหวัดตราด เป็นย่านการค้าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ในวันนี้ยังคงเสน่ห์เต็มเปี่ยมแบบย้อนยุค ผสมผสานกับความร่วมสมัยของปัจจุบัน ชุมชนมีอาณาเขตครอบคลุมทั้งบริเวณริมคลองบางพระ ซึ่งเป็นแหล่งค้าขายดั้งเดิม ไปถึงตลาดริมคลองตลาดใหญ่บนถนนหลักเมือง เรียงรายไปด้วยเรือนไม้ยุคก่อน ผสมไปกับร้านค้า คาเฟ่ ที่พัก สตรีทอาร์ต ศาลเจ้า สามารถเดินชมเสน่ห์แบบวันๆได้อย่างเพลิดเพลิน วัดโยธานิมิตร วัดโยธานิมิตรพระอารามหลวง หรือวัดโบสถ์ เป็นวัดเก่าแก่อีกแห่ง มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวบรวมกำลังที่จังหวัดตราด ได้มารวบรวมกำลังอยู่บริเวณนี้ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของวัดอยู่ที่พระวิหารหรือพระอุโบสถหลังเก่า ซึ่งเป็นศิลปะแบบอยุธยา มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องพระเวสสันดรชาดกที่วาดด้วยสีคราม มีลายเส้นที่แปลกตา ฝีมือแบบช่างในท้องถิ่น จึงเป็นหนึ่งในงานจิตรกรรมหาชมได้ยาก วัดบุปผาราม วัดเก่าแก่ที่สุดของเมืองตราด ตั้งอยู่บนเนินเขาห่างจากใจกลางเมืองราว 2 กิโลเมตร สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยา สิ่งสำคัญที่ไม่ควรพลาดชมคือพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาโบราณวัตถุ ซึ่งจากข้าวของในพิพิธภัณฑ์ทำให้สันนิษฐานได้ว่า วัดเคยเจริญรุ่งเรืองจากการค้าทางทะเล การเดินเรือ เพราะมีพระขนาดไม่ใหญ่ อัญเชิญขึ้นเรือได้ และน่าจะมีพ่อค้าคนมีจิตศรัทธาที่สั่งพระมาถวาย ความโดดเด่นของวัดที่มีความหมายว่าอารามแห่งดอกไม้ นอกจากความร่มรื่นของภูมิทัศน์โดยรอบแล้ว ก็ไม่มีสิ่งก่อสร้างที่ดูเป็นส่วนเกินของพุทธศาสนา มองไปรอบๆมีเพียงพระอุโบสถที่มีจิตรกรรมงดงามน่าชม ศาลาการเปรียญ หอสวดมนต์ วิหารพระพุทธไสยาสน์ และยังมีกุฏิทรงไทยขนาดเล็กตามแบบพระวินัยที่พระภิกษุอยู่ได้รูปเดียว 7 สถานที่ทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองตราด เหมาะสำหรับการแบ่งไปเก็บรายละเอียดการท่องเที่ยวแบบ 2 วัน 1 คืน แล้วจะได้รู้จักมุมมองใหม่ๆ ของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ของดินแดนสุดปลายตะวันออกของไทยมากขึ้น